สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสเต็ปไก่ตัวผู้นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่ God of Giza นะครับ เกมค่าย Pragmatic นะ ก็เป็นแนวทำคอมโบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกันนะ แต่ว่าก่อนลุยยังไงก็รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็จะเข้ามาซื้อครับเพื่อน เกมนี้ผมก็เล่นกันแค่รอบสองรอบเองนะ ขอจัดกันที่ไม้หกร้อยก่อนครับ จัดไป คล้ายๆกับเกมแนวไหนล่ะ อืม บอกไม่ถูกอ่ะ พวกแนว Hot Pepper อะไรพวกนี้ครับ เวลาจ่ายแล้วมันก็จะกลายเป็น วาย นะ แล้วอันนี้ scatter สามตัวแตกในสิ มาอีกห้ารอบแต่ยังไม่มีรายการจ่ายนะ อืม จ่ายแล้วสีน้ำเงิน แล้วมันก็จะกลายเป็น วาย เพื่อนๆเนี่ยดูแห้งๆไงไม่รู้นะ มาวายสองตัวครับ เอ้าตัวเดียวตัวบนไม่ไม่ให้วายกูหรอก อืม คอมโบไปไหนแล้วพี่น้อง ไปอยู่ใกล้ๆกัน โอกาสเกิดคอมโบมันมีครับ เอาละ โอเค ยาวๆแล้วแบบนี้ อืม ไหลไปยาวๆเพื่อน อือหือ ผมว่าน่าจะ น่าจะบันเทิงนะโอเค ใช้ได้จนกว่าจะเต็มหลอดนะครับ ถ้าเต็มหลอดแล้วมันก็จะหายไปนะเพื่อนนะ ทีสุดท้าย อื้อหือ เก็บกันยาวๆ รอบนี้ซุปเปอร์มาครับ สามร้อยสิบสาม แต่ว่าตามอยู่อีกครึ่งนึงอะดิต้องขอให้วายเกิดสักสองสามตัวขึ้นไปนะ อืม ต้องขอให้มันจ่ายแถวอื่น แหม แล้วก็จะเกิดคอมโบลั่นๆแบบเมื่อกี้ครับ แต่ที่เหลือดูแห้งนะ วายเกิดมาสองตำแหน่งแบบนี้ก็ยาวๆกันไปครับ โอ้โห แต่มันเบาไง เออ มันสามตัวมันเบาไปเพื่อน นั่นต้องแบบว่า อืม วายเกิดมาหนึ่งนั้นครับ วายไม่โดน ไม่โดนจุด โอเค โอ้ยห่าเอ้ย วายไม่ตรงรายการจ่ายนะ เออ มันจ่ายมันไม่ <coughs> มันไม่จ่ายแบบแนวนี้นะเพื่อนนะ มันจ่ายแนวตรงกับแนวนอนนะ แล้วมันจะมีโอกาสที่แบบโบ๊ะบะไหมก็น่าจะมีอยู่นะอุ๊ยลงมาโอเคแถวนี้ ใช้ได้อีกรอบนึง เหลืออีกเหลืออีก โอเค คือง่ายๆครับก็ต้องให้ Y มาติดกันให้มากที่สุด แล้วก็รอรายการจ่ายแผงใหญ่ๆนะดอกสุดท้ายนี้เซนเซครับเพื่อนเปิดแรกเรามีกำไรนะซื้อหกร้อยครับ ก็สวยสดงดงามนะมีคอมโบให้เราได้เห็นนะครับ ซื้อต่อครับซื้อต่อขยับซื้อขึ้นมานิดนึงจัดแปดร้อยกันหน่อย ต้องจ่ายด้วย Y ติดติดกันอะแล้วตัวคูณมันก็จะไปรวมๆกันนะครับ เอ้ยพี่น้องไม้นี้แปดร้อยนะเหี้ย เออ นิ่งจังครับ โอเค โดนสองตำแหน่งเอ้ยโหลงมาแล้ว ลงมาลงมาข้างล่างหมดไปแล้วครับวายแถวนี้ ต้องลุ้นให้แถวนี้มันลงมาโอ้โหจบครับได้แค่ไนซ์ ร้อยเจ็ดสิบสี่ รอบหมุนจะหมดเดี๋ยผมว่าขาดทุนว่ะ หาตัวจ่ายต่ออยู่นะเนี่ย อืม นี้พอได้ครับ ยังไหลอยู่วายเกิด จบซะแล้ว โอ้โหพี่ สุดท้ายแล้วเพื่อน ไอ้ซ่าเปิดนี้ขาดทุนยับเลยเพื่อน อืมเปิดที่แล้วกำไรสามร้อยนะเปิดนี้มันเอาเราค่อนข้างเยอะนะห้าร้อยกว่าบาท โอเคซื้อต่อเปิดเดิมครับแปดร้อยอย่าไปหยองเพื่อน คอมโบงามๆแจ่มๆมาหน่อย อืมวายหลายตัวเนี่ยเอ้าเฮียให้กูตัวเดียว ทำไมวายเกิดให้กูตัวเดียววะเมื่อกี้ แบบนี้แม่งจ่ายสามตัวสามตัวแม่งจ่ายน้อยอะ เชี่ย เหนื่อยแบบนี้ อืมโอ้ยคูณเจ็ดนะเพื่อนดอกนี้คูณเจ็ดนะเอาแล้วมึง ตับเขาให้มีสามร้อยมีสองร้อยอุ้ยได้กำไรได้กำไร อืมไม่ต้องรอตัวคูณหนักๆนี่เองครับเพื่อน <coughs> จบไปแล้วคูณเจ็ด มันเซมาโอเคเปิดนี่กำไรครับ วัดหมุนเหลือเจ็ด ก็อยู่ที่มันจะสุ่มตัวคูณให้เราเลยนะ อือหือ อืม จัดไปเพื่อนไหลๆไป ยังได้อยู่วายตกลงมาจ่ายต่อ เออ คอมโบไป มีอีกยาวๆอีกชุดหนึ่งเอานี้วายหมดแล้ว มีวายเกิด มีจ่ายไหม มีเขียว ยังไงต่อ หมดแล้วเพื่อน ร้อยหกสิบแปด เอารอบหมุนยังเหลือครับ วายมาแบบไม่ติดตัวคูณแม่งไม่ไม่ได้อะไรเลยนะ มาแบบแย่ๆเลยอะ อืมสามตำแหน่งเพื่อน โอเควายเกิดตรงนี้ตัวหนึ่ง อืมเซนเซอีกดอกครับเพื่อนหกร้อยสี่สิบสองเอ้าเปิดมีกำไรครับไปหนึ่งเท่าแล้ว อีกสักหน่อยนะอีกสักหน่อยนะ อืม อยู่ๆมันจะเสกวายมันก็เสกวายขึ้นมาให้เราดื้อๆนะ จ่ายอยู่ไหลมาจ่ายต่อครับ อืมดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบเลยมึงไอ้เหี้ยตัวแพง แล้วตัวแพงอีกโอ้ไม่แพงเว้ยตรงนี้แปดบาท ยอดครับเซนเซปิดท้ายมาอีกหนึ่งดอกเฮ้ยแม่งมีกำไรเว้ยกำไรเยอะด้วย อืมซื้อแปดร้อยครับจ่ายมา สองพันสามร้อย สวยงาม สวยงาม ทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้กำไร หนึ่งพันสามร้อย ซื้อต่อไม้แปดร้อย ซื้อต่อ เฮ้ยเดี๋ยวขอไม้พันเลยแล้วกันเออขอไม้พันเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าได้กำไรเดี๋ยวเพ่นละครับ เปิดนี้มีกำไร วิ่งแน่นอน วายไม่ติดตัวคูณนะ วายไม่ติดตัวคูณแม่งน้อยครับได้น้อย อืมได้ได้วายเพิ่มไหม โอ้ได้ครับโอเค เอ๊บ มีวายตรงนี้สวย อืม ไหลไปลูกอันนี้หมดแล้วอันนี้ลงมาต่อโอเคมีวายมาเพิ่มครับ สวยจ่ายต่อวายตกลงมาเหลืออีกทีนึงโอ้คอมโบแม่งมันดีเว้ย เฮ้ย ยังมีเหลือวายเกิดตรงไหนเกิดตรงนี้ได้อยู่มีวายเพิ่มเอาแล้วจ่ายด้วยกึ๊บไปไหลๆไป ไหลๆไปเพื่อนได้ทั้งคืน ตัวจ่ายต่อไหมวะ เอ้ยจ่ายต่อนะไอ้นี่จ่ายเอาเลยเอาได้ได้ เอ๊บ ยังมีครับ เอาแล้วไหลไหล ลงมาไหลต่ออีกเอา อืม <laughs> เพลินยาวๆไปเพื่อน ยาวๆไป อืมเซนเซ โอเคดอกเดียวครับไหลยาวๆไอ้เหี้ย เกมอะไรที่มันไหลๆยาวๆมันโคตรเพลินโคตรชอบเลย อ้าว หมดก๊อก อืมเพื่อน โอ้ให้อันเดียวแล้วขาดทุนด้วยไง ไอสัตว์ขาดทุนนี่ เชี่ยคอมโบเพลินมาหลอกหลอกล่อกู จัดต่อครับเพื่อน เฮ้ยแต่เมื่อกี้คอมโบมันจริงนะแต่ว่าแม่งขาดทุนนี่แหละ คูณสามมารอต้องรอตัวแต่ง ต้องรอตัวแต่งเพิ่มครับ โอ้โหมีมีใครมาแต่งเพิ่มช่วยไหมไม่มีแล้วจบโถย อืมลงมาอยู่ด้วยกันครับ ตัวอื่นไม่มีจ่ายเลยเพื่อน อืมได้วายมาเพิ่มวายอยู่แถวนู้นโอเควายแถวนี้เกิด ต้องหาวายมาเพิ่มอีกนะ ไอ้เหี้ยมีตัวต่อตรงไหนต่อได้มั่งจบแล้วเพื่อนโหย ต้องไปหาตัวต่อเพื่อให้มันเกิดวายครับเพื่อนต้องไปหาตัวจ่ายที่อื่นนะ ต้องให้มันจ่ายที่อื่นให้มันเกิดวาย เกิดไหมวะตรงนี้ได้วายครับ อืมดอกนี้สามร้อยโอเควายตกลงไปอยู่ด้วยกันครับสามตัวคูณไปคูณสิบแปดดอกนี้สี่ร้อยห้าสิบโอ้ยสุดยอดสุดยอดมึงมากำไรเย็ดเคได้เลิกครับได้เลิกแล้ว แม่งคือไม่ต้องให้วายตัวคูณลงไปไหลกองไปอยู่ข้างล่างเว้ย อันนี้คือความโหดของเกมนี้ครับกูเจอจุดแล้ว อืมยังต่อลงมาอยู่ด้วยกันโอเคไหลต่อครับ ไอ้เหี้ยจ่ายมาสามพันสองแล้วมึง อืมวายสามตัวคูณบับเข้าไป สลายไปแล้ววายตรงนี้ยังมีเกิดวายครับเอาแล้วจ่ายต่อด้วย ไหลลงมาจ่ายต่อสวยเพื่อนยังไม่จบ ไปได้ทั้งคืนครับอันนี้เกิดวายสามแถวมึงคูณสิบสองเออต้องสามแถวแบบนี้นะแล้วต่อไปตัวแพงครับต่อไปเอ้าวายหมดซะแล้ว อือหือโคตรเพลินโคตรมันไอ้เหี้ยแล้วได้เงินด้วย เย็ดเป็ดมาสี่พันไอ้เหี้ยคอมโบไม่ได้คอมโบเปล่านะครับคอมโบโหดด้วย จัดมาให้กูสี่พันแล้วครับ อือหือเปิดนี้ได้เลิกจริงๆว่ะเพื่อน หายไปวายหนึ่งแต่ยังมีครับแล้ววายหมดแล้ว จบอีกสามหมุน คอมโบโตโตอีกหนึ่งที สุดท้ายไงเพื่อน มีมีอะไรต่อว่ายากแล้ว โอเคได้อยู่ยากแล้วยากแล้วต่อไปยากแล้วนั่นไงจบสี่พันเพื่อนสวยๆเลยสวยๆเลยพอแล้วนะ เออแม่เข้าพันห้าจบห้าพันห้าครับกำไรสี่พัน ได้กับเปิดนี้จริงๆแม่งโคตรโบบะเลยเกมนี้โคตรสุดยอดคอย กลับมาซ้ำนะครับวันนี้ต้องเอาเงินออกไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับโคตร happy เลย บ๊ายบาย